بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับพี่น้องครับ รายการพิสูจน์ความจริงในอัลกุรอานวันนี้ เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ที่กุรอานได้ระบุเอาไว้ นะครับแล้วเป็นเรื่องที่ นักวิชาการในยุคปัจจุบัน นะครับ ได้พิสูจน์ออกมาแล้วแล้วก็เป็นข้อมูล นะครับข้อมูลทางวิชาการที่ตรงกับสิ่งที่อัลกุรอานได้บอกเอาไว้ วันนี้ผมกับอาจารย์ชริฟจะพิสูจน์ให้พี่น้องได้รับทราบเกี่ยวกับความจริงประการหนึ่งเรื่องของเหล็ก นะครับเหล็ก ในอัลกุรอานพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหล็กอย่างไรนะครับแล้วก็เหล็กเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีข้อมูลอยู่ในอัลกุรอานนะครับ ก่อนอื่นที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เจาะลึกลงไปนะครับขอเรียนเชิญพี่น้องพบกับอาจารย์ชริฟวงศ์เสงี่ยมก่อนนะครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอัมมาบะดุอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์ครับ
ครับผม
เรื่องที่เราจะพิสูจน์นะครับพิสูจน์กันมาแล้วหลายๆเรื่องเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่วิชาการอัลกุรอานได้บอกเอาไว้นะครับแล้วก็นักวิชาการปัจจุบันได้มาพิสูจน์แล้วเป็นข้อมูลที่ตรงกับอัลกุรอานที่บอกเอาไว้ทุกอย่างเลยแปลว่าคัมภีร์นี้เป็นคัมภีร์แห่งฮักกุล
ครับ ครับ ครับ
เป็นความพีร์ที่เป็นสัจธรรมที่เป็นความจริงที่แท้จริงมาจากพระเจ้านะครับ
ครับ
วันนี้เรื่องเหล็กครับอาจารย์
เรื่องเหล็ก
เรื่องเหล็กเนี่ยดูๆแล้วเป็นเรื่องที่เรื่องเหล็ก จะมาพิสูจน์อะไรกันนะครับความจริงอะไรหรือมีข้อมูลอะไรที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
วิชาการต่างๆที่อยู่ในอัลกุรอานเรื่องเหล็กเป็นยังไงครับอาจารย์
เราไม่ได้มาพูดเรื่องเหล็กไหลนะอาจารย์นะ เรื่องเหล็กเฉยๆนะท่านพี่น้องอย่าเล่น
เหล็กที่เอามาทำบ้านนี่แหละนะครับ
อย่าไปมองเป็นเหล็กไหลเหล็กอะไรนะครับ เราจะพูดเรื่องเหล็กกัน
ครับ
ทีนี้อาจารย์เรามาตั้งคำถามกันก่อนที่เราจะยกอายะกุรอาน
ครับ อืม
เหล็กเนี่ยถ้าเราไปถามคนที่เขาผลิตเหล็กเส้นเหล็กอะไรก็แล้วแต่
อืม
เขาไปเอาแร่เหล็กมาจากไหนกัน เขาจะตอบแล้วว่าก็ขุดเอาจากในดิน
ครับ
แร่อะไรมันก็อยู่ในดินนั่นนะขุดกันขึ้นมาแล้วก็มาแยกแร่นั้นแร่นี้แล้วก็ได้เป็นแร่เหล็กขึ้นมา
อืม อืม ครับ
แล้วก็เอามาหลอมมาอะไรทำกระบวนการแล้วออกเป็นเหล็กที่เราสร้างใช้สร้างตึกใช้เป็นเหล็กเส้นเหล็กอะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ
ทุกชนิด
อืม
แล้วขุดมาจากในดินน่ะแล้วมันจะอะไรกันยังไงใช่ไหมครับเนี่ยเราจะได้คำตอบว่ามันก็ขุดมาจากในดินทั้งนั้นเลย
อืม อืมอะไรอาจารย์กำลังจะบอกกับพี่น้องนะใช่ไหมว่า
จะบอกว่าอะไร
จะบอกว่าอะไรหมายถึงว่าจะบอกว่าเหล็กเนี่ย มันมาจากไหนใช่ไหม
นั่นน่ะเสียอาจารย์
ครับ
คือเราดูนะถ้าท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอความสันติ จากพระเจ้าจงมีแด่ท่านถ้าท่านแต่งคัมภีร์อัลกุรอานเองเนี่ยนะ
ครับ
ท่านจะไม่แต่งอะไรที่มันสวนกับความเข้าใจของคนในสมัยนั้นหรออาจารย์
อืม
ใช่ไหมครับ ถ้าแต่งคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อหลอกคนว่าตัวเองเป็นเจ้าลัทธิเนี่ย
ครับ
แน่นอนแต่งอย่างไรก็แล้วแต่ต้องคนให้คนในสมัยนั้นหรือ
เห็นด้วยนะ
คนเห็นด้วยใช่จะได้ไม่เฮ้ยอะไรเนี่ยมาแต่งค้านกับความเชื่อได้ยังไงเนี่ยเกิดความก็เรียกว่าความไม่น่าเชื่อถือ discredit ตัวเองไปโดยปริยาย
ครับ ครับ
แต่บอกไปแล้วว่ามุฮัมมัดเนี่ยว่ามายันติกุอานินฮาวาอินฮุวอิลลาวะฮยูยูฮา
อืม ครับ
มุฮัมมัดไม่พูดสิ่งใด
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องศาสนา
อืม
หรือในเรื่องทางโลกถ้าได้รับการเจาะจงว่าจะต้องพูดมุฮัมมัดก็ต้องพูด
ครับ
นะครับมุฮัมมัดจะไม่พูดสิ่งอื่นใดนอกจากจะเป็นบัญชามาจากพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นมุฮัมมัดเนี่ย ได้รับบัญชาจากพระผู้เป็นเจ้าจากอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงมาให้มาบอกกับมนุษย์ซึ่งอาจจะเป็นการขัดกับความเชื่อในมนุษย์ในมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่ในยุคนั้นก็ได้
อืม ครับ ครับ
อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานซูเราะห์อัลหะดีษเลยอาจารย์หะดีษแปลว่าเหล็ก
ครับ
บทหนึ่งของคัมภีร์อัลกุรอานเป็นบทที่
ครับ
57บทเนี้ยมีชื่อว่าอัลหะดีษซึ่งมีความหมายว่าเหล็กเลย
อืม
นี่แสดงว่าเหล็กเนี่ยนะเป็นใจความหลักสำคัญของ
อืม เป็นวัตถุสำคัญชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับที่
ชนิดหนึ่งเลยอัลลอฮ์เอามาตั้งชื่อ
จะสังเกตเห็นนะพี่น้องว่าชื่อต่างๆที่อยู่ในอัลกุรอาน ชื่อวัวก็มี
<laughs> ชื่อวัวครับ
ใช่ไหม ชื่ออะไรล่ะอัลหะดีษชื่อเหล็กก็มี
เหล็กอันน้ำ
นะครับ อันนิซาแปลว่าอะไรผู้หญิงก็มีนะครับ
ครับ ผู้หญิง
ในสุเราะห์อะไรล่ะอัลอาลาสูงส่ง
ครับ
ก็มีซึ่งสุเราะห์ต่างๆที่เป็นชื่อเนี่ยอุลามะนักวิชาการเขาบอกอย่างนี้นะ แปลว่าเรื่องนั้นๆเนี่ยมีความสำคัญ
ครับ
ให้เราไปศึกษาดูเถอะในเรื่องนั้นมีวิชาการมีสิ่งสำคัญที่พูดเอาไว้อย่างมากมายทีนี้เรื่องของเหล็ก
ครับผม
นะครับเป็นสุเราะห์ที่ไหนนะ
สุเราะห์ที่57อายะที่หรือองค์การที่25
57อายะห์ที่ 25นี่นะ สุเราะห์ลำดับที่57เนี่ยชื่อว่าหะดีษ
ครับ
ชื่อว่าเหล็กเลยนะครับความสำคัญเป็นยังไงอาจารย์ครับ
เหล็กเลย อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานสุเราะห์บทดังกล่าวนะครับอายะห์ดังกล่าวว่าวะอันซันนัลหะดีด
อืม
วะ
อืม
อันซันนัลหะดีดะฟีฮาฟีฮิบะซุนชะดีดุน
อืม
และเราได้ส่งเหล็กลงมา
อืม
อันซะลาเนี่ยถ้าแปลตามอักษรตามตัวภาษาอาหรับเลยอาจารย์
ครับ
ส่งลงมาจากสูงลงมาต่ำอันซะลา
อืม
จากสูงลงมาต่ำเขาเรียกอันซะลาในภาษาอาหรับ
เหมือนกับสิ่งที่อัลลอฮ์กล่าวถึงฝน
ครับ
วะอันซะละมินัสสมาอิมาอัน อัลลอฮ์
ส่งลงมา
ประทานส่งลงมาประทานลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่าง
ชัดเจน
เขาเรียกว่านาซะละเอ๊ะแสดงว่าเหล็กนี่มันมาจาก
ครับ นี่ไงอาจารย์อายะนี้ทำให้ คนเนี่ย ทำให้นักตัฟซีรกุรอานอาจารย์นักตัฟซีรอัลกุรอานคือนักอธิบายคัมภีร์อัลกุรอานที่เขามีชีวิตอยู่เมื่อเป็นพันๆปีที่แล้วเนี่ย
ครับ อืม
เขามันยังไงนะเหล็กมาจากข้างบนแล้วมันยังไงมันขุดเจอแต่ข้างล่างใต้ดินทั้งนั้นเลย
น้องนิดนึงก่อนนะคำว่านาซาลานาซาลานะแปลว่าจากข้างบนลงมาข้างล่าง
อาจารย์อธิบายได้ครับ ครับ
เหมือนกันกุรอานก็จากข้างบนลงมาข้างล่างจึงใช้คำว่านาซาลา
ครับ นัสลา
ฝนจากข้างบน
เห็นอันนี้เห็นชัด
ฝนนี่จากข้างบนลงมาข้างล่างใช้คำว่านาซาลา
ครับ
แล้วหะดีษเนี่ยเหล็กเนี่ย จากข้างบนลงมาข้างล่าง
เอ๊ะมันยังไง
ใช้คำว่านาซาลาเหมือนกัน
เหมือนกัน
ผมจะถามอาจารย์แล้วมันยังไง
มันยังไงใช่ไหม
ครับ
นักอธิบายอัลกุรอานเนี่ยอาจารย์เมื่อมีชีวิตอยู่ในสมัยที่ยุคนักวิทยาศาสตร์ยังไม่เจริญก้าวหน้าในเรื่องการค้นพบว่าเหล็กมาจากไหนเนี่ย
อืม
เขาก็ตีความกันไปต่างๆนานา ตีความเพื่อบางคนก็ตีความว่าไม่ได้มาจากข้างบนหรอก
อืม
ถึงแม้ว่าจะใช้คำว่าอันซะลาอันซะลาก็ตามมันก็อยู่ในดินจะมาจากข้างบนได้ไง
อืม ครับ
มันไม่เหมือนฝนอัลลอฮ์ใช้ว่าอันซะลาตกลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่างนี่เห็นชัดเป็นรูปธรรม
ลงมา คัมภีร์กุรอานลงมา
ได้ไหม
อืม
แล้วเหล็กล่ะมันยังไงเหล็กกับฝนเนี่ยนะอย่าลืมนะครับทำที่น้องฝนเนี่ยเห็นเป็นรูปธรรมเป็นเม็ดฝนเมล็ดน้ำตกลงมา
อืม
เหล็กมันก็ต้องเป็นวัตถุที่มันตกลงมาได้เหมือนกันเป็นรูปธรรมเหมือนกัน
ถึงจะใช้คำว่านาซาลาตรงนี้
เหมือนกันครับแต่อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ส่งกุรอานลงมาเนี่ยส่งกุรอานลงมาเนี่ยนะครับก็คือมาจากข้างบนมาข้างล่างเหมือนกัน
อืม อืม ใช่ใช่
ใช่ไหมอันนี้คือคำศัพท์คำว่านาซาลา
อืม
บ่งถึงบนมาล่าง
ครับ
จากบนลงมาข้างล่าง แล้วเหล็กล่ะครับ
อืม ครับ
เหล็กถ้าเราไปขุดมันก็เจอเหล็กอยู่ในดินแล้วมันจะบนจากข้างบนมาข้างล่างอย่างไรอาจารย์มันน่าจะอยู่ในดินตั้งแต่มีโลกมาแล้วไม่ใช่หรือเปล่า
อืม ครับ
วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์เอาแล้วว่า เหล็กเนี่ยนะครับการที่จะเกิดเหล็กได้นะครับ
อืม
เกิดเขาเรียกเกิดอะตอมภาษาอังกฤษเขาเรียกอะตอม
ครับ
เกิดเป็นแร่เหล็กขึ้นมาได้เนี่ย ต้องใช้ความร้อนมหาศาลฟังให้ดีนะครับใช้ความร้อนมหาศาลที่จะสังเคราะห์ให้เกิดแร่เหล็กขึ้นมา
อัลลอฮฺ
สักอะตอมหนึ่งสองอะตอมหรืออะไรก็แล้วแต่มากมายขนาดไหนก็แล้วแต่แต่เขายกตัวอย่างแค่อะตอมเดียวเนี่ย
อืม
เหล็กแค่จำนวนเล็กน้อยเท่านั้นเนี่ยถ้าจะให้มันเกิดขึ้นมาได้มันต้องใช้ความร้อนในการสังเคราะห์ให้เกิดเหล็กเนี่ยนะใช้ความร้อนมหาศาลเขาบอกความร้อนในดวงอาทิตย์ร้อนมหาศาลอาจารย์ยังความร้อนไม่พอ
อืม อืม อัลลอฮฺอักบัร
ที่จะให้เกิดเป็นแร่เหล็กธาตุเหล็กขึ้นมาจำนวนไหนก็แล้วแต่
อืม
แล้วเขาบอกว่าความร้อนที่อยู่ในระบบสุริยะอาจารย์ระบบสุริยะเรามีโลกดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวพลูโตดาวทั้งหมดเนี่ยรวมกันเนี่ยความร้อนก็ยังไม่สามารถเพียงพอที่จะทำให้เกิดเป็นแร่เหล็กขึ้นมา
อืมครับ อืม อืม อัลลอฮ์
ได้สักเล็กน้อยหรืออะตอมเดียวก็ตาม
นี่คือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเริ่มสงสัยแล้วเดี๋ยวพี่น้องลำดับความนิดนึงนะ
ครับ
เหล็กนี่จะต้องอาศัยความร้อนชนิดที่มากกว่าดวงอาทิตย์หลายเท่าจึงจะสามารถ
ใช่
ทำให้เกิดเป็นแร่เหล็ก
ครับ
หรือเป็นสารที่เรียกว่าเหล็กตรงนี้ขึ้นมาได้
ครับ
ไอ้โลกเรามันไม่ได้เหมือนกับดวงอาทิตย์เนี่ยอาจารย์
ครับ
แล้วเหล็กตรงนี้มายังไงครับ
แน่ไหมแล้วมันอยู่ได้ไงเพราะมันต้องใช้ความร้อนและความร้อนไม่ใช่ในโลกโลกเดียวไม่ร้อนแน่นอนอยู่แล้วดวงอาทิตย์มันร้อนเท่าไหร่แล้วยังเกิดไม่ได้แล้วระบบสุริยะที่มันดาวทั้งหมดดาวเสาร์ดาวศุกร์ดาวดวงอาทิตย์ดาวอังคารทั้งหมดรวมกันก็ความร้อนยังไม่เพียงพอ
ไม่ร้อนแน่นอน ครับ อาจารย์กำลังจะบอกใช่ไหมว่าเหล็กนี่ไม่ได้เกิดในโลกนี้
ไม่ได้เกิดในโลกวิทยาศาสตร์พิสูจน์ชัดเจนแล้วเหล็ก
และกุรอานนี่ก็บอกเอาไว้ว่าเหล็กเนี่ยมาจากข้างบน
อันซะละมาจากข้างบนลงข้างล่างนักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าเหล็กเนี่ยเกิดมาจากดาวฤกษ์ขนาดใหญ่
ครับ
ซึ่งมีความร้อนเนี่ยนะประมาณ
อืม
200-300 ล้านองศาเซลเซียส
มากกว่าดวงอาทิตย์
มากกว่าดวงอาทิตย์หลายหลายเท่าเลยอาจารย์
อืม
200-300 ล้านองศา
อัลลอฮ์
ความร้อนเมื่อเกิดความร้อนแบบระดับที่ว่าสุดสุดแล้วแล้วทำให้เหล็กธาตุแร่เหล็กถูกสังเคราะห์มานะ
อืม
อยู่ในนั้นแล้วเนี่ยนะจนกระทั่งว่าเกิดแร่เหล็กมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในดาวฤกษ์ดวงใหญ่นั้นนะครับ
อืม
ดาวฤกษ์ดวงใหญ่นั้นไม่สามารถรับน้ำหนักแร่เหล็กนั้นไว้ได้
อืม
จึงเกิดเขาเรียกว่าเกิดปรากฏการณ์การระเบิดออกมา
อืม
ระเบิดแร่เหล็กกระจายไปทั่วจักรวาลเลย
ครับ
ฟังให้ดีนะครับเอาใหม่นะสมมติมือผมเนี่ย
อืม
เป็นดาวฤกษ์ขนาดใหญ่
ที่มีความร้อนสูงกว่าดวงอาทิตย์
ร้อน 200-300 องศา
อืม
200-300 ล้านองศาดวงกว่ามากกว่าดวงอาทิตย์ไม่รู้กี่เท่าแน่นอน
อืม อืม
แร่เหล็กเกิดการสังเคราะห์ในนี้ในดาวฤกษ์ดวงนี้สังเคราะห์เกิดแร่เหล็กเยอะเยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนกระทั่งว่า
ครับ
เกิดการรับน้ำหนักไม่ไหวเกิดการระเบิดบึ้มออกมาแร่เหล็กกระจายไปทั่วจักรวาล
อืม
กระจายไปกระจายไปไหนก็แล้วแต่อาจารย์
เป็นคล้ายๆคล้ายๆลูกอุกกาบาตนะกระจาย
กระจายกันไปทั่วเวลากระจายไปทั่วปุ๊บก็กระจายมาอยู่มาเข้ามาในเขาเรียกว่าเขตดึงดูดแรงดึงดูดของโลกและก็ถูกแรงโน้มถ่วงแรงดึงดูดของโลกเนี่ยดูดเข้าไปดูดเข้ามาดูดเข้ามาตอนนั้นมนุษย์ยังไม่มีอาจารย์
อืม ครับครับ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปขัดกับที่อัลลอฮ์
อืม
ทำให้เป็นฟ้าเป็นหลังคา
ครับ
อ้าวแล้วบอกฟ้าเป็นหลังคาแล้วทำไมแล้วเหล็กตกมาได้อะ
อืม
ตอนนั้นมนุษย์ยังไม่มีนี่อัลลอฮ์ให้ใช่ไหมมนุษย์ยังไม่มีอัลลอฮ์ก็ให้แร่อะไรที่เป็นประโยชน์กับมนุษย์ในอนาคตเนี่ยตกลงมา
อืม พี่น้อง ต้องฟังแล้วก็คิดตามตรงนี้นะว่า
ช้าๆ
ภายหลังจากที่ดาวฤกษ์ดวงนั้นมันแตกออกนะมันระเบิดออกนะ
ครับระเบิดออก
อยู่ในการควบคุมของผู้สร้างนะอาจารย์
ครับ
อยู่ในการควบคุมของผู้สร้าง ผู้สร้างให้เป็นอย่างนั้นคือพระผู้เป็นเจ้าให้มันแตกออกแล้วเนี่ยนะครับกำลังจะบอกว่าเหล็กเนี่ยมาจากไหนเนี่ยเหล็กไม่ได้เกิดขึ้นเองในโลกนะครับอาจารย์
ไม่เกิดได้แน่นอน
กำลังจะบอกกับพี่น้องว่านักวิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์ตรงนี้แล้วแต่อัลกุรอานบอกว่าอัลลอฮ์บอกว่าเราได้ประทานเหล็กลงมา
ส่งเหล็กลงมา
ส่งเหล็กลงมาสู่โลก
ใช่
แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่ามันเกิด ดาวฤกษ์ขนาดใหญ่นะครับที่มี
ดาวฤกษ์ขนาดใหญ่แล้วมีความร้อนสูง
พอระเบิดพี่น้องตรงนี้ว่าอย่านึกว่ามันเกิดเองตามธรรมชาตินะทุกอย่างทุกกระบวนการอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้สร้าง
ใช่ ใช่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อดาวฤกษ์ขนาดใหญ่มีความร้อนร้อนร้อนสูงมากขึ้นแล้วก็รับน้ำหนักเหล็กไม่ไหวเหล็กที่อยู่ในดาวใหญ่ฤกษ์ดวงนั้นกระจายถูกระเบิดออกมากระจายไป
ครับ
ตามสถานที่ต่างๆในจักรวาล
อืม
แล้วก็เหล็กนั้นก็ถูก กระจายมายังเขาเรียกว่าบริเวณที่เป็นแรงดึงดูดของโลก
อืม
โซนที่เป็นแรงดึงดูดของโลก
ครับ
คือเวลาเราเห็นคนที่ออกนอกโลกไปไหม
อืม
เวลาไปอยู่โดย บนยานหรือบนเครื่องบินอะไรที่เขาส่งไป
ครับ
บนยานพาหนะ มันจะลอยได้
อืมอืมอืม
แปรงสีฟันก็ลอยอะไรลอยหมดเลยเพราะแรงดึงดูดมันไม่มี
ครับ อืม
แต่เมื่อกลับมาสู่โลกเมื่อไหร่ปุ๊บมาสู่เขตที่มันจะเป็นเขตแรงดึงดูดของโลกเนี่ยอาจารย์มันจะมีโซนของมัน
อืม ครับ
โซนถ้าเข้าสู่โซนนี้ปุ๊บจะถูก
ดึงลง
ดึงลงมาต่ำยังพื้นดินโลกเลยแต่ถ้า
อ๋อ
พ้นเขตโซนนี้ไปแล้วร่องลอยเลยวิวเลยอาจารย์
อ๋อครับ
สมมติตรงนี้เป็นสมมติใต้มือผมเนี่ยนะครับ เป็นเขตแรงดึงดูดเป็นเขตโซนละเหนือขึ้นไปปุ๊บคุณล่องลอยแล้วไม่มีแรงดึงดูดจะลอยไปทั่วเลยนะ
อืม
แต่ถ้าพ้นโซนนี้มาแล้วปุ๊บเนี่ยนะ แล้วตรงนี้เป็นโลกนะปุ๊บจะอะไรก็แล้วแต่เข้ามาสู่ใต้โซนนี้ปุ๊บเข้ามาโซนนี้ปุ๊บจะถูกดึงลงมาอย่างโลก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 
อ๋อ นี่แหละมันสอดคล้องกับความหมายของอัลกุรอานที่บอกว่าลงส่งลงมา
ส่งลงมา
แปลว่าลงมาจากข้างนอกโลกลงมาสู่พื้นโลก
สู่พื้นโลก
นะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเหล็กที่มีจำนวนมากจะล่องลอยอยู่ขนาดไหนเมื่อมันเข้าสู่เขตแรงดึงดูดของโลกปุ๊บมันจะถูกดึงลงมาในโลก
อ๋อ
ดึงลงมาตกลงมาเวลาตกสู่พื้นดินปุ๊บมันก็จะซึม
อืมอืมอืม
มันก็จะอยู่ในใต้พื้นดินก็ไปขุดแร่เหล็กกันมาจากใต้ดินก็ทำให้ดูเหมือนว่าเหล็กเกิดมาจากในดิน
อืม อืม
แต่จริงๆเปล่ามันออกมาจากนอกมันมาจากนอกโลกจากดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่และก็สะเก็ดของเหล็กเนี่ยมันลอยแล้วมันก็ตกมาสู่แรงโซนที่เป็นแรงดึงดูดโลกก็ดึงแร่เหล็กดึงแร่เหล็กดึงแร่เหล็ก
อืมอืม
มาตรงนี้ ตอนนั้นมนุษย์ยังไม่เกิด
ครับ
ตอนนั้นมนุษย์ยังไม่เกิดไหมอัลลอฮฺซุบฮานะพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงนี่วางแผนมาอย่างดีเลยว่ามนุษย์เหล็กที่มนุษย์ ใช้กันเนี่ย
อืม
มันจะมีประโยชน์ต่อมนุษย์มานาฟิออลินนัสอัลลอฮฺบอกในคัมภีร์กุรอานว่ามานาฟิออลินนัสจะเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษย์
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอัลลอฮฺรู้ว่าอัลลอฮฺจะให้เหล็กเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ในด้านไหนก็แล้วแต่อัลลอฮฺก็ให้แร่เหล็กเกิดในโลกส่งลงมาส่งลงมาส่งลงมา
อืมอืม
หลังจากนั้นปุ๊บอัลลอฮฺก็ตาม step อัลลอฮฺก็ให้มีสัตว์มีมนุษย์ค่อยๆเกิดขึ้น
ใช่ใช่ใช่อืม
และมนุษย์ก็เกิดมาพร้อมกับแร่เหล็กอยู่บนโลกแล้วก็เลยไปคิดว่าแร่เหล็กนี่เกิดขึ้นในโลกเรา
เป็นธรรมชาติในโลกนี้คิดว่าเป็นแบบนั้น
คิดว่าเป็นอย่างนั้นมูฮัมหมัด
อืม
พูดสวนกับความคิดความเชื่อของคนทั่วไปไปขุดแร่เหล็กก็ขุดจากในดินทั้งนั้นเลย
อืม
แล้วมูฮัมหมัดมาพูดสวนว่ามันไม่ได้เกิดในดินมันมาจากข้างบนลงข้างล่าง
อัลลอฮฺอักบัร
ถ้ามูฮัมหมัดแต่งคัมภีร์อัลกุรอานในมูฮัมหมัดไม่ discredit ไม่พูดและให้ลดความน่าเชื่อถือของตัวเองตัวเองเป็นคนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้มาพูดได้ไงเหล็กมาจากข้างบนเอาอะไรมาพิสูจน์มูฮัมหมัดเอ๋ย
อืม คือไม่ถึงตกลงมาจากข้างบน
ใช่ตกลงมาจากข้างบนมูฮัมหมัดเป็นผู้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เจ้ามาพูดได้อย่างไรมูฮัมหมัด
ลงมาข้างล่างอืม อืมผมเคยอ่านบทความเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยเรื่องคล้ายๆอย่างนี้อาจารย์
แต่เปล่า ครับ
นานมาแล้วตอนสมัยตอนยังเรียนอยู่มัธยมอยู่เลยนะครับอ่านในห้องสมุดอะไรสักอย่าง ก็บอกว่าแร่เหล็กเนี่ย จะถูกค้นพบที่เปลือกผิวเปลือกของโลกเท่านั้นเอง
ครับ
ที่มันอะไรนะเป็นลาวาระเบิดออกมาจากภายใต้เนี่ย
ครับ
ที่มันออกมาแล้วมาเป็นกองภูเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีไม่มีแร่เหล็ก
อ่า อืม
ผมเคยนึกได้นะอ่านตรงแรกก็นึกได้อ๋อมันเป็นสวนมันมาตรงกับความจริงที่อัลกุรอาน
ครับ ครับ
ที่ระบุเอาไว้ว่า เหล็กมันตกลงมาก็แสดงมันจะอยู่บริเวณผิวโลกหรืออาจจะทรุดตัวลงไป
ลงไปหน่อยแล้วก็เนื่องด้วยเวลาที่เป็นล้านปีน่ะฝุ่นอะไรต่ออะไรมันก็ทับกันไปเหมือนน้ำมันอาจารย์มันก็ทับถมทับถมกันไปแต่มันไม่ลึกมันไม่ลึก
หน่อย เวลาใช่ ครับ แต่ยังไงยังไงก็ยังอยู่ที่เปลือกโลก
มันก็ไม่ได้ลึกลงไปอยู่จนกระทั่งมันเป็นลาวาอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าไปลงไปลาวามนุษย์ไปค้นไปขุดยากแน่นอนแบบร้อนอย่างนั้นเลยใช่ไหมอาจารย์แล้วลึกไปไม่รู้กี่พันกิโลขุดไม่ได้มันก็จะอยู่เหมือนอาจารย์ว่ามันก็อยู่แบบผิวเปลือกผิวของโลกแล้วไปขุดเจอกันมา
ครับครับ แน่นอน ใช่ครับใช่ ครับ อืม อืม แล้วในสมัยนบีเนี่ยพี่น้องครับ เอ๊ะ ผมสมัยก่อนเวลาเรียนเนี่ยเรียนที่เนี่ยเรียนที่เมืองไทยเรื่องเรียนศาสนาเนี่ยเอ๊ะ
ครับ
สมัยนบีมีมีดใช้กันเลย มีธนูที่เอามาจากเหล็กใช้กันแล้ว
ครับ นั่นนะสิ
อ๋อผมเพิ่งจะมารู้นี่เองว่าไอ้แร่เหล็กเนี่ยมันก็จะมีผสมไปด้วยหิน
ครับ
ผสมไปด้วยขยะอะไรต่างๆที่ไปขุดๆกันมาเสร็จพอเอาไอ้ตรงนั้นมาเผาไฟกัน
ครับ อืม
เอามาเผาไฟแล้วมันก็จะไหลออกมา
ใช่ไหมอ๋อ
จากน้ำเหล็กที่เหล็กที่มันหลอมละลายตรงนั้นแหละ
อืม
ก็เอามาหล่อเป็นมีดอ๋อทำไม่ได้ยากเลย
ครับ
นั่นแหละคือแร่เหล็กนะครับที่สมัยยุคนบีเองก็มีการใช้แล้วแร่เหล็ก
ครับ
นะครับแต่ที่อาจารย์บอกตรงนี้โหน่าคิดเลยนะว่า
ครับ
มูฮัมหมัดบอกได้ยังไงว่าเหล็กมาจากข้างบน
ใช่สวนกับความรู้ของคนทั่วไป
แล้วคนที่เขาไปขุดเนี่ยไปขุดจากภูเขาเนี่ย
ฮะ
ไปขุดมาจากทะเลทรายเนี่ยไปขุดมาจากข้างๆภูเขาที่เป็นก้อนๆแล้วก็มีอะไรนะจะเห็นเป็นเงาๆเป็นแร่เหล็ก
ครับ ครับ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 
ใช่ไหมฮะตรงนั้นเนี่ยเอามาเผาเอามาทุบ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 เสร็จแล้วก็เอาหินออกเอาไอ้แร่เหล็กเนี่ยเอามาหลอมพอหลอมเสร็จมันก็ไหลออกมาปั๊บก็เอาเหล็กตรงนั้นเนี่ยเอามาหลอมเป็นรูปมีดก็ดี
ครับ ครับ ครับ
เป็นธนูก็ดีหรืออะไรก็ตามแต่
ครับ
ตรงเนี้ย คนที่อยู่ในยุคนั้นเขาก็เชื่อว่าเหล็กเนี่ยมาจากดิน
ครับ
แต่มูฮัมหมัดบอกว่าลงมาจากข้างบน
เนี่ยอาจารย์ครับผมจะบอกความจริงอย่างนึงตอนแรกผมที่เริ่มศึกษาอิสลามใหม่ๆนะศึกษาแบบผมก็เป็นมุสลิมทั่วไปนะไม่ได้สนใจอะไรตอนแรก
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็มาอ่านคัมภีร์อัลกุรอาน
อืม
คือสิ่งที่ทำให้ผม สนใจทางวิทยาศาสตร์ด้านจักรวาลด้าน
อืม
น้ำทะเลด้านภูเขาด้านอะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับ
ก็คือสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจของผมทำให้ผมสนใจคือกุรอานอาจารย์
อัลลอฮฺอักบัร
กุรอานมีอายะหลายอายะที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์สิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ทรงสร้างมาภูเขาน้ำทะเลที่เราคุยกันมาเยอะแยะเนี่ย
อืม ครับ
มันบังคับให้เราเนี่ย เอ้ยมันก็เหมือนกำลังเหมือนว่าอัลลอฮ์บอกเราเป็นอ้อมๆว่ามุสลิมต้องศึกษาวิทยาศาสตร์
อืมใช่เลยครับครับ
ถูกไหมอาจารย์ เหมือนกับอัลลอฮ์บอกเราอ้อมๆว่ามุสลิมศึกษาต้องศึกษาวิทยาศาสตร์ศึกษาศาสนาอย่างเดียวไม่ได้
อืม
ศึกษาเพื่อจะไปทำอามันอิบาดัตเข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์อย่างเดียวไม่ได้
อืม ครับ
มุสลิมต้องศึกษาวิทยาศาสตร์มุสลิมต้องศึกษาการแพทย์เพราะมันอยู่
อืม
ในคัมภีร์อัลกุรอานอัลลอฮ์ต้องการจะสอนเราอ้อมๆอัลลอฮ์ประทานคัมภีร์อัลกุรอานที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มาถ้าเราไม่เรียนรู้วิทยาศาสตร์แล้วเราจะพิสูจน์ได้ไงว่าโองการเหล่านี้คือสัจธรรม
อืม อืม
ความจริง
คือในพื้นฐานแรกนะเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์นะเราเชื่อมั่นทุกอย่างที่อัลลอฮ์บอกเชื่อหมดนะ
ครับ ครับ
อันนี้นะถูกแล้วแต่ทำไมต้องไปศึกษาอันนั้นอันนี้อีกก็อยากจะให้พี่น้องได้รู้นะครับว่า ถ้าไม่ศึกษาวิทยาการสมัยใหม่เนี่ย เราจะมั่นใจได้ไงว่ากุรอานเนี่ยมาจากพระเจ้า
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เวลาคนเข้ามาสอบถามไหนกุรอานของเองนะเจ๋งจริงๆมีอะไรดีอ่ะ ก็ไม่สามารถอธิบายได้เลยพิสูจน์อะไรไม่ได้เลยว่ากุรอานพูดเรื่องฝนหรือเปล่าพูดอ่านเรื่องพูดเรื่องภูเขามันเป็นยังไงครับเราก็จะไม่รู้แล้วก็จะไม่สามารถที่จะอธิบายในหลักของวิชาการ
พิสูจน์ได้ อืม ครับ ครับ
ให้คนต่างศาสนาเขาได้เข้าใจว่ากุรอานเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยมาจากพระเจ้าอย่างแน่นอนข้อพิสูจน์1 2 3 4ตามที่เราได้พิสูจน์ให้เห็นนะครับ
ศึกษาอัลกุรอานศึกษาวิทยาศาสตร์ต่างๆที่กุรอานได้กล่าวเอาไว้ด้านธรณีวิทยาชีววิทยาด้านการแพทย์
ครับ
ด้านที่เกี่ยวกับมหาสมุทรศาสตร์นะครับ
อืม
เกี่ยวกับน้ำทะเลศึกษาทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ทำให้เราออกห่างจากอัลลอฮ์ออกห่างจากกุรอานออกห่างจากอิสลามเปล่าศึกษาเพื่อจะมาทำให้อิสลามเนี่ยเป็นสัจธรรมให้คนปรากฏมากยิ่งขึ้น
อัลลอฮ์ อัลลอฮ์อักบัร กลับยิ่งมีความมั่นใจกลับยิ่งมีความหนักแน่นกลับยิ่งมีความรู้สึกว่าโอ้โหตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งสุดยอดเหลือเกินมันทำให้เกิดความสุขนะพี่น้องครับ
ใช่ อาจารย์ศึกษาด้านไหนกันแล้วแต่ศึกษาด้านธรณีวิทยาหรืออาจารย์เนียดอย่างนี้หรือใครท่านพี่น้องเนียดอย่างนี้ศึกษากี่ปีได้ผลบุญตลอดปี
อืม
เพราะศึกษาเพื่อจะมาทำให้กุรอานประจักษ์ยิ่งขึ้น
อัลฮัมดุลิลลาห์
ให้อิสลามประจักษ์ชัดยิ่งขึ้นว่าอิสลามคือศาสนาที่แท้จริง
ครับ
นะครับไม่ใช่ศึกษาแล้วทำให้เราเป็นคน modern ถูกส่งไปเรียนตะวันตกกลับมาเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวศาสนาแถมเป็นคนออกห่างจากศาสนาอีกต่างหาก
อืม อืมครับ
ทำให้มุสลิมสงสัยในศาสนาอิสลามอีกต่างหากไม่ได้ศึกษาเพื่อมารับใช้อิสลามเลย
ครับ ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับพี่น้องครับก็เวลาเหลืออยู่นิดนึงนะครับอยากจะสรุปให้พี่น้องได้รับทราบนะครับว่าวันนี้
ครับ
เราคุยถึงเรื่องของเหล็ก
ครับ
และกุรอานก็พิสูจน์บอกแล้วนะครับว่าอันซัลนัลฮะดีดฟีฮิบะซุนชะดีดุน
ครับ
วะมานาฟิอุลินนาสนะครับเราได้ส่งเหล็กลงมาจากเบื้องบน
ครับ
ส่งให้ลงมาอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็เหล็กนั้นก็มีความแข็งแกร่งมากมีประโยชน์มากมายสำหรับมนุษยชาติ
ครับ
ตรงนี้เป็นข้อความที่อยู่ในอัลกุรอานอย่างชัดเจนแล้วก็เป็นข้อพิสูจน์อย่างชัดเจนนะครับว่าเหล็กไม่ได้เกิดขึ้นเองในโลกนี้
ครับผม
แต่เป็นสิ่งที่ถูกส่งลงมาจากเบื้องบนลงมาสู่ข้างล่างแล้ววงการวิทยาศาสตร์ก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าเหล็กแท้ที่จริงแล้วมันเป็นแร่ชนิดหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเองโดยไม่อาศัยความร้อนเนี่ยไม่ได้
ครับ ไม่ได้
และต้องอาศัยความร้อนที่ร้อนมากกว่าดวงอาทิตย์หลายล้านเท่านะครับ
หลายเท่า หลายเท่าใช่
ซึ่งพอมันเกิดขึ้นมาแล้วปั๊บ มันก็จะถูกส่งมาอยู่ที่โลกนี้แปลว่าโลกนี้มันไม่สามารถที่จะอะไรนะก่อกำเนิดแร่เหล็กเนี่ยให้เกิดขึ้นมาได้นะครับนี่คือข้อมูลที่อยู่ในอัลกุรอานอย่างแท้จริงนะครับ
ใช่ครับ จะเห็นว่าอายะสั้นนิดเดียวอาจารย์อายะสั้นแต่เวลาอธิบายไหมมันต้องอธิบายให้เข้าใจว่า
ครับ ครับ อืม
พิสูจน์ว่าอายะนี้เป็นสัจธรรมอย่างไร มุฮัมมัด 1,400 ปีที่แล้วกล่าวได้อย่างไรกล่าวขัดกับความเชื่อความรู้ของคนทั่วไปด้วย
อืม อืม ครับ
ครับผม
ครับก็เวลาหมดลงพอดีนะครับคงต้องจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ครั้งต่อๆไปก็ยังมีบทพิสูจน์อีกมากมายพี่น้องครับทั้งประวัติศาสตร์อะไรต่างๆที่จะพิสูจน์ให้พี่น้องได้รับทราบว่าคนที่ชื่อมูฮัมหมัดนำคัมภีร์อัลกุรอานตรงนี้
อินชาอัลลอฮ์ครับ
มาด้วยสัจธรรมที่แท้จริงมาจากพระเจ้าเพื่อที่จะให้มนุษย์ยอมจำนนกับพระเจ้าแล้วก็เปล่งวาจาออกมานะครับว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์นะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์